สวัสดีเพื่อนๆครับ พบกับนโมและโยคะใน Home Practice Yoga with Nahmo ครับ วันนี้นโมจะให้ท่า <laughs> ให้ท่าโยคะนะครับ ท่าโยคะสามท่าง่ายๆสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มความแข็งแรงของ lower body กับขานะครับ เป็นท่าที่ผู้ฝึกใหม่สามารถฝึกตามได้นะครับ มีสามท่าคือนักรบที่หนึ่ง High Lunge แล้วก็นักรบที่สองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมามาฝึกด้วยกัน เราจะเริ่มต้นในท่ายืนนะครับ ยืนตัวตรงเท้าชิดที่หน้าแมทนะครับ เริ่มต้นจากนักรบที่หนึ่งต่อเนื่องไปที่ High Lunge แล้วก็นักรบที่สองนะครับ หายใจเข้า ลอยเข่าด้านขวาขึ้น สเต็ปเท้าด้านขวาไปด้านหลังไกลๆนะครับ กว้างกว่าระยะของหัวไหล่เยอะๆเลยนะครับ บิดปลายเท้าด้านขวาเข้าด้านใน สี่สิบห้า องศา บิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยากให้สะโพกชี้ไปด้านข้างแบบนี้นะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าของขาด้านขวาไว้ด้วยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ขาด้านหลังคือขานี้มากกว่าขาด้านนี้ไม่อยู่ที่เข่านะฮะ แขนข้างลำตัวขึ้นสู่ท่านักรบที่หนึ่ง หายใจเข้างอเข่าด้านซ้าย พร้อมกับวาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เก็บหน้าท้อง แขนแนบใบหูฝ่ามือประกบกัน แหงนหน้ามองที่มือ แหงนหน้ามองที่มือเพราะว่าต้องการยืดเงยนะครับคือยืดคอลองค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจ แอคทีฟ กล้ามเนื้อต้นขา ส่งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าไปหากล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เราจะ engage กล้ามเนื้อด้วยตัวเอง แต่ว่ารู้สึกเหมือนมีคนดึงไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นขาด้านหลังต้องแข็งแรงแล้วมีคนดึงเหมือนตึงไว้แบบนี้นะครับ หายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆ วาดแขนลงพร้อมกับยืดขาให้ตรงนะครับ นี่คือนักรบที่หนึ่งนะครับ ต่อไป High Lunge ลองบิดส้นเท้านะครับ สะโพกไปด้านข้างเหมือนเดิม เรายืนพยุงลำตัวด้วยปลายเท้าแบบนี้นะครับ ส้นเท้าอยู่ที่จุดเดิม แขนข้างลำตัว หายใจเข้า วาดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับงอเข่าด้านซ้าย ต้นแขนแนบใบหู ศีรษะตั้งตรงสายตามองไปไกลๆ แอคทีฟขา แข็งแรง เก็บหน้าท้อง นี่คือท่า high lunge นะครับทำต่อเนื่องนะนักรบที่สองจังหวะหายใจเข้าค่อยๆกางแขนออก บิดสะโพกมาด้านหน้าห้องปรับปลายเท้าชี้ไปด้านหน้าห้องเก้าสิบองศาส้นเท้าทั้งสองข้างอยู่ในระนาบเดียวกัน ในจังหวะหายใจเข้ารู้สึกเหมือนมีใครดึงเราขึ้นไป หายใจออกงอเข่าด้านซ้าย เปิดสะโพกออกไปนะครับเท่าที่เราไปได้ความรู้สึกเหมือนส่งกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน มาหาด้านนอก เหมือนเดิมครับแบบนี้ครับ เหมือนมีคนดึงอยู่แบบนี้ น้ำหนักจะอยู่ที่ขาด้านนี้มากกว่าด้านนี้น้ำหนักไม่ลงที่เข่า หายใจไหลสบายสบาย สายตามองตามมือนะครับยิ้มได้ หายใจ หายใจเข้า หายใจออกประคองมือที่เอวถ้าไปไหวนะครับลองทำอีกข้างหนึ่ง
บิดปลายเท้าด้านซ้าย สี่สิบห้า องศา ปลายเท้าด้านขวาชี้ไปด้านข้างนะครับ ส้นเท้าอยู่ในระนาบเดียวกัน นักรบที่หนึ่งครับ แขนข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่าด้านขวา วางแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ มือประกบกัน
เชื่อว่าทุกคนจะแข็งแรงขึ้นนะครับลองค้างท่าไว้ นานขึ้นจากสามลมหายใจเข้าออกเป็นห้าลมหายใจนะครับฝึกนานๆ ฝึกต่อเนื่องเราจะเริ่มเห็นว่าขาเราแข็งแรงขึ้นนะครับเป็นการดึงโยคะอาสนะง่ายๆมาใช้กับการออกกำลังกายแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของร่างกายเจอกันใหม่นะครับ